สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาเด้อจ้ามื้อนี้อิหล่าพากินพาเพลงมิวสิกเพิ่นมากินส้มตำหมึกสายจ้ะพี่น้องจ้าหมึกสายนี่ล่ะเอาเฉพาะหนวดเด้อพี่น้องเด้อประมาณ9ตัวนะคะพี่น้องจ้าตำนัวๆโรยด้วยเม็ดกระถินนะคะแล้วก็แก้มด้วยผักสดแล้วก็เอาเส้นข้าวปุ้นมานำค่ะพี่น้องจ้าอยากกินข้าวปุ้นมา
สวัสดีครับ
2-3 มื้อต่อกันพี่น้องจ้านี่เมืองเส้นยาวเส้นเหนียวนุ่มดีน้ำดีๆจ้าพี่น้องจ้าเอาจวดมาที่นี่
เหมียวเหมียว
เอากินกินกิน
อืม
อู้ตายตาย
อะไร แซ่บ
หนูใส่ลาตำไส้บักกอกที่พี่น้องสีมันก็เลยออกแหล่ๆลาตำไส้บักกอกอีแม่เพิ่นเอามา
อืม
บักกอกอ่อนให้ซีหน่วย กระปุ่น เอาไหม ให้หยิบเอาเนี่ยเห็นว่าเป็นเนี่ยหยิบให้
ก็หยิบในร่วงอย่างนั้นแหละ ไอ้แบบนี้กินง่ายกว่า
นี่ แมงวันยามาเถอะ แซ่บค่ะตำไส้บักกอก บักกอกอันตา บ่ฝาดดิพี่น้อง หวานดี แซ่บ นัว เราจะให้แม่ซื้อปู ดองปูนาดองนะ อร่อย
อืม
น้ำปลาแดกอะพี่น้องน้ำปลาร้าน่ะถ้าตำใส่น้ำปูหรือปูดองนะคะหรือบักกอกอะสีน้ำปลาร้ามันจะเข้มขึ้นนะคะพี่น้องมันจะออกดำๆคล้ำๆนะคะ ถ้าตำใส่สามอย่างทีหลาวาเด้อพี่น้อง
นัวไร
ดำหน่อยดำหลายก็ขึ้นอยู่กับ บักกอกขึ้นอยู่กับดำปูขึ้นอยู่กับ ปูดองเด้อค่ะ แซ่บแห้ง ทั้งกินทั้งเหงื่อแตกเนาะ
อืม
แต่วันนี้โชคดีหน่อยเนาะ มันบ่มีแมงวันไหล หนูว่ามันเป็นเพราะปลาหมึกกระดองนั่นแหละเมื่อวาน
อืม มาเป็นกระโยงว่า
แซ่บจ้ะ ว้ายนัวนัว ขนกิ้งลุก แซ่บอ่ะ สดแล้วนัว เบิ่ง ข้าวปุ้นข่อยพี่น้อง
เฮ้ยวัน
ข่อยสะออนขายดีขายดีข้าวปุ้นกับน้ำปลาร้าเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเส้นยาวเส้นเหนียวนุ่ม
สุดยอด
ดีดน้ำดีค่ะขนาดนะคะเป็นขนมจีนแป้งสดนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ขนมจีนแป้งสดนะคะไม่ใส่สารกันบูดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าตากด้วยแดดธรรมชาตินะคะโปรโมชั่นนะคะซื้อ3แถม1 159 บาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะแล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้นี่ร้านส้มตำเอาไปขายเกาะสมุยนะคะภาคใต้เยอะมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า
ชอบ
โปรโมชั่นซื้อ3แถม1นะคะพี่น้องจ๋า269 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ โปรนี่นี่ ฮอดสิ้นเดือนเนี่ยเนาะอ้วนเนาะ ขายดีขายทุกค่ะ
ลูกค้าซื้อเป็นโหล2 วันมาซื้อไม่เหล่าโล่งไง มันหมดแล้ว
ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ร้านส้มตำนะคะ พี่น้องทุกท่านล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด ตั้งแต่ปังจนบ่ปังนะพี่น้องจ๋าอยู่น้ำกันมา
ห้าคนร้อยๆให้กิน
ยาวนานค่ะ
ลูกค้าตำยังไงให้น้ำมันเยอะๆ มาเกลือเตะใส่เข้าไปนะ น้ำออกเต็ม
หลาเส้นเครื่องหลาย น้ำปลา น้ำปลาร้าน้ำมะนาวนะคะ
ได้
มะเขือเทศ แล้วบ่ใส่น้ำมะขามเปียกได้พี่น้อง แล้วบ่มักมัน เหงื่อแตกมากเลยหนูอ่ะ
โอ้ย มันเปรี้ยวสะใจ
แซ่บ เทิงห่อน
เติมตัวเป็นลมไป
เป็นไง หนูเอาใส่ขาเหงื่อมันออก เอาไหมหนูทำให้
หมอเจ้ากินรส
มะเขือเทศแถวนี้แซ่บๆพี่น้อง
พี่น้องบอกว่า สงสัย ป่าเอกโยอีซ่านลืมอาหารตายเหรอ
บ่ลืมจ้ะ
ยังกินอยู่เลยครับ
เฮ็ดกินทุกเกือบทุกมื้อ
แต่ไม่ได้ทำคลิป เรื่องแกงนี่ไว้ใจเลย
พริกแกงกะปิขาดบ่ได้พี่น้องเฮ้ยไม่สิอ่ะอยู่บ้าน
เจอก้นขึ้นเครื่องบินมัน ตัวไปเยอะ สูซ่าเลยกันเนี่ย
แซ่บ จัดจ้าน
ร้านส้มตำนรกเลยนะแนะนำนี่ เอิญจะบอก ก็ดีมือป่ะ
วะ ตำขายอย่าแพงเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาแพงเครื่องมันบ่แซ่บ เฉลี่ยกันแล้วก็บ่แพงดอกพี่น้องต้นทุนน่ะ เพราะว่า ซื้อเครื่องมามันก็ตำได้หลายโคกเนาะ
อืม
บ่แม่นตำได้โคกเดียว ถ้าตำพวกของสดก็ กุ้งมื้อปูจั่งซี้ซื้อมาต่อมื้อ
ชอบกันวันต่อวันเลย อย่ามาซื้อมาแจ๋ไป
เฮ็ดสะอาดสะอาดอย่าเฮ็ดคาว ขายได้พี่น้อง กุ้งไซส์เล็กบ่เล็กหลายนะเล็กพอประมาณจัก เนี่ยก็นิ้วกลางพี่น้องนิ้วกลางมันค่อยแซ่บใหญ่กว่านั้นมันบ่แซ่บ เวลาตำขายหรอวะ สำหรับตัวอีหล่าเฮ็ดเด้พี่น้อง
ใน Shopee นี่ค่ายเป็นพันขวดเหรอวะไอเนี่ย แค่เพิ่งเปิดค่ายเองนะ บางคนมีแต้มใน Shopee ส่วนหลอดแบบเนี้ยก็เจอในนู่นก็ได้ อืม
ใน Shopee เดี๋ยวสิลงโปรโมชั่นให้เด้อค่ะพี่น้องแล้วลืมลง ลืมบอกไผไม่สิลงให้ พี่น้องทาง Shopee ก็เลยบ่ได้โปรนี่นำเลยดอกว่าสั่งในอันเพจ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะจ้ะสิลงให้กินเสร็จก็สิให้เพิ่นลงให้
อู้
แซ่บ
ฮะ ได้ยินไหม ตอกแต่คืนนี้ <laughs> มันไก่ตอกกลางคืน
บักกอกไหมแซ่บแท้
รสชาตินัวร้อยไป ไป ใครไม่เคยกินลองแรกเลยครับ สุดยอด ตำไม่เป็นก็ตำเป็นนี่ ผมก็ตำเป็น <laughs> ไม่ได้ตำยากเลย
ยำกับพงแก้มเจ้าของมันห่อนในไหมพี่น้อง
เออเออเออ คือ
แซ่บ
ตอนนี้อีเลือดแต่เกลืองเลย
เฮ้ยเหงื่อแตกแห้งพี่น้อง
ข้องปากข้องคอ
ผู้ใดซื้อปลาแดกไปอยากได้บักกอกบอกเด้อสิแถมไปให้
ต้องใช้นะตำส้มตำไม่ตำไม่ใช่มัน
บักกอกแซ่บ
โอ้
บักกอกอยู่หน้าตาเพิ่นปลูกไว้ บ่ฝาดพี่น้อง หวานสม แซ่บอุลัว
มันจะได้ รสชาติเลย
บักกอกอ่อนเด้อพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นบักกอกอ่อน แซ่บ ตำพร้อมกันกับบักพริกกระเทียมแหลกๆ มันเป็นแจ่เห็นบ่ บักกอกอ่อน
กินจนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านส้มตำ <laughs> จิ้มไปตัวละอาณาจักร
อะไรไม่ค่อยจะ แซ่บไป ไว้
ว้าว
แซ่บแฮงเอาพี่น้อง
สุดยอด
กินน้ำจักบุกกันเด้อ
โอ้
นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า อยากแซ่บต้องจัดเต็มจัดหนักเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อย่าแพงเครื่องนะคะพี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
จ้า